ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถประพบยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายรถด้วยความใจนะครับวันนี้มาแนะนำเป็นรถนะครับตัว Ford นะครับ EcoSport นะ อันนี้ที่ผมซื้อมาเพราะว่า ผมเห็นตัวลุงตัวรถนะครับสีสันสวยนะแล้วก็ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับปุ่มสตาร์ทหลังคาซันรูฟแล้วราคาไม่ได้แพงนะครับก็จะเอามาขายในราคาไม่แพงนะก็เลยซื้อมาให้กับเพื่อนๆนะท่านใดกำลังมองหารถห้าประตูนะครับบอกได้เลยว่าเป็นอเนกประสงค์ที่น่าใช้มากๆตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทแล้วที่สำคัญที่สุดของเขานะครับกุญแจอ่ะเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวผมจะหยิบให้ก่อนของเขาเปิดปิดประตูระบบสัมผัสครับนี่ กุญแจเขาอยู่นี่ครับ เออ นี่ครับกุญแจอยู่นี่นะเปิดปิดประตูใช้กดเอาครับ ล็อกแล้วครับเนี่ย กดอีกทีครับเนี่ยเปิดแล้วครับ ใช้งานได้ครบหมด นะครับนี่ครับอ่ะเดินดูกันนะครับว่าตัวรถเป็นยังไงนะคันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบสี่ นะครับตัวท็อปสุดนะหลังคาซันรูฟนะครับทุกอย่างครบหมดเลยนะออปชั่นมาเต็มนะครับแล้วก็ฝาหลังนี่ครับเปิดได้ครับนี่ นี่ครับโอ้โหเนี่ยผมชอบตรงนี้นะ มันใส่ของได้ง่ายอ่ะเนี่ย ดูดิ แล้วมันสวยอะครับเนี่ย หลังคาก็เป็นซันรูฟครบหมดเลย ราคาไม่แพงครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับคุ้มแน่นอนครับตัวนี้นะโหภายในภายในโอเคครับด้านลุงด้านหลังสวยครับนะไปเดินดูตัวรถกันนะครับเอาเริ่มแต่ฝาหลังฝาหลังสวยครับแล้วก็มีที่คุมล้อแม็กให้เรียบร้อยครบหมดนะครับกลับข้างเป็นสีดำด้านล่างนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ครบนะครับสะโพกสวยครับประตูสวยประตูสวยครับริ้วรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆเพิ่มความหรูหราด้วยกาบข้างนะครับสีเทานะโอ้สวยงดงามครับล้อแม็กก็โอ้โหเป็นเหมือนคล้ายๆเขากวางครับงดงามสวยครับแก้มสวยครับกันชนจะมีรอยนิดเดียวนะครับมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะเป็นธรรมดาของรถมือสองรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเองผมรีบมาวิดีโอลูกน้องยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวจะต้องขัดไฟให้เดี๋ยวไฟขัดมาจะเงาวับเลยนะครับสปอตไลท์คู่หน้าพร้อมนะครับสวยครับนะครับ อ่ากันชนโอเคครับริ้วรอยนิดหน่อยอาจจะมีบ้างนะครับตามสภาพรถมือสองนะแก้มสวยครับคันนี้ตัวรถเดิมบางด้วยนะฝากระโปรงน็อตเนิร์ดสวยมากนะครับประตูสวยครับประตูสวยครับนะครับ แล้วก็กระจกมองข้ามพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็มี roll bar ด้านบนครบหมดนะครับโอเค ฝาหลังสวยครับสะโพกหลังสวยริ้วรอยมีหน่อยนึงนะครับนิดนึงนะโอเคโดยรวมถือว่าโอเคครับไปเปิดดูภายในกันนะมาครับ รูรถในราคาไม่แพงนะ นะครับนี่ครับแผงคุ้งแผงข้างสวยมาพร้อมลำโพงหมดนะครับกระจกปรับข้างพับข้างเป็นไฟฟ้านะครับไฟสปอตไลท์ไฟตัดหมอกมีครบหมดตัวนี้เป็นตัวปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับรถวิ่งสี่แสนสี่หมื่นกว่ากิโลแอร์เป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะครับแยกอ่าปรับอุณหภูมิเป็นรูปดิจิตอลขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี อะไรครบหมดนะครับหน้าปรุงหน้าปัดพร้อมหมดนะครับกระจกตัดแสงนะครับแล้วก็นี่ครับไฟนะครับซันรูฟครบ เบาะเบาะด้านคนนั่งโอเคครับนะครับมาเปิดดูต่อครับ แผงหลังนะครับ แผงประตูหลังสวยครับนะครับเบาะคนนั่งโอเคครับนะครับริ้วรอยจะมีบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะเอาไปเปลี่ยนได้ครับ ไม่กี่บาทนะพวกนี้ครับทำตัวเบาะนะครับ ซึ่งเบาะของตัวพวกฟอร์ดพวกนี้ถูกครับนะเปลี่ยนแต่แผ่นอย่างเดียวเนี่ยเปลี่ยนเป็นชิ้นเนี่ยหลักร้อยเองนะครับอ่าแผงข้างสวยครับเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเบาะเบาะเขาจะเป็นรอยหน่อยนึงนะครับ เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนเป็นคาดแบบนี้นะครับ ก็หลักร้อยนะ ตัวนี้แอร์บุงแอร์แบ็กพร้อมหมดคู่เลยนะครับ นี่ครับ แผงคุ้งแผงข้างนะ ครบครับสวยครับนี่ กับราคาผมบอกได้เลยว่าเกินคุ้มแน่นอนคุณดูข้างบนนี่งดงามจริงเลยอ่ะโอ้โหนะครับ สวยมากครับนะฝากไว้หนึ่งคันนะ เป็นตัว Ford EcoSport นะนะครับ ตัวนี้น่าใช้ครับและราคาไม่ได้แรงนะ โอเคนะครับ ใครสนใจติดต่อผ่านทางน้องเซลครับ สวัสดีครับ